เป็นขี้ข้าเมืองไทยแบบนี้แหละ อยู่ดีกินดีลูกเรียนดี คนอย่างฉันนะสำนึกบุญคุณแผ่นดินที่เขาไทยทำอาหารกินให้ หรืออยากให้ควายจูงก็แล้วแต่ค่ะสำหรับฉันไม่ค่ะ พอดีอยู่เมืองไทยแล้วฉลาดขึ้นเยอะ
ใครอยากดูคลิปยาวๆ แบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจ เล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้ หรือปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ต่อ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุดสลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆ แถมคุ้ม สอง ต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม บอกแอดมินว่ามาจากช่องนี้ แล้วก็รอรับบริการได้เลย
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาฝากมาต้อนทุกท่านอีกแล้วสำหรับเรื่องราวที่พัดสิหยิบยกออกมาเฮ็ดเป็นคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมในมื้อนี้ ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของสาวเขมรคนหนึ่งพี่น้อง ที่เพิ่นได้เข้ามาอาศัยทำงานในประเทศไทย และได้แต่งงานอยู่กินกับคนไทย จนเฮ็ดให้ชีวิตของเพิ่นนั้นดีขึ้นหลายเนาะก็คือมีเวียกเฮ็ดงานทำลูกก็ได้เรียนโรงเรียนดีๆ และที่สำคัญสาวเขมรคนนี้ก็คือเป็นหนึ่งในแรงงานเขมรที่มีจิตสำนึกฮู้บุญคุณของแผ่นดินไทยนำอีก จนกระทั่งอยู่มามื้อหนึ่งพี่น้องเมื่อเกิดเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยเขมรขึ้น ในขณะที่แรงงานคนบ้านเดียวกันกับนางนั้น ต่างก็พากันหลั่งไหลกลับประเทศเขมรเพื่อแสดงความฮักชาติตามคำสั่งของรัฐบาลเนาะที่มีการประกาศให้แรงงานเขมรนี่กลับประเทศให้หมด เพราะว่าต้องการให้ประเทศไทยนี่ขาดแคลนแรงงาน ซึ่งก็ได้มีแรงงานเขมรจำนวนกว่า สี่แสน คนกันเลยเนาะที่เดินทางกลับประเทศไป แต่ในส่วนของสาวเขมรคนนี้ก็คือนางบ่กลับพี่น้อง และนางก็ยังได้เฮ็ดคลิปแชร์เรื่องราวดีๆ ที่ได้รับจากการทำงานในประเทศไทย ลงไปในโซเชียลมากมายกันเลย และเมื่อคนบ้านเดียวกันกับนางได้มาเห็นเนาะต่างก็ได้พากันเข้ามาถล่มด่าคอมเมนต์กระจายกันเลยท่านผู้ชม ดูถูกสารพัดเนาะว่านางอันนี้นั้นอยู่เป็นหมารับใช้คนไทย อยู่เป็นขี้ข้าคนไทยแล้วชีวิตได้อีหยังขึ้นมาแน่จังซี่นะซึ่งนางก็ได้มีการออกมาเฮ็ดคลิปตอบกลับแบบยาวกันเลยเนาะพัดเองเชื่อว่าเมื่อพี่ๆคนไทยได้ฟังแล้วต้องรู้สึกปลื้มใจแน่นอนในทัศนคติของสาวเขมรคนนี้ ซึ่งเรื่องราวสิเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวเราไปฟังในคลิปไปพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมไป
ค่ะ มาตอบคอมเมนต์คนบ้านเดียวกันกับหนูเนาะที่เขาบอกว่ามึงเป็นหมารับใช้คนไทยเหรอ เป็นขี้ข้าอย่างนี้อย่างงู้นดูถูกสารพัด
ดูแรง
เดี๋ยวมาตอบให้นะคะ จะได้ไม่หายข้องใจใช่ค่ะฉันเป็นขี้ข้าคนไทย
เลิศ สวยค่ะ อืม แล้วไง
แล้วที่ถามว่าเป็นขี้ข้าคนไทยมีอะไรดี เดี๋ยวจะตอบให้นะ
อือฮึ
หนึ่ง
อืม
มีรถเก๋งหนึ่งคัน
ว้าว
อาตีตัวท็อป
ไว้ตัวท็อปด้วย
อืม หนึ่งคันค่ะ เป็นของตัวเอง แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สกูปปี้รุ่นใหม่ เป็นของตัวเอง
อือฮึ
มีบ้านอยู่เดือนละสี่พันห้า ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะคะ อืม มีที่นอนนุ่มๆ ลูกหนึ่ง แล้วก็มีโรงเรียนให้ลูกอยู่ ให้ลูกเรียน โรงเรียนมีข้าวกินด้วยนะคะ กลางวัน มีแอร์ให้ลูก อยู่ที่โรงเรียนบางวันอากาศร้อนครูเขาก็เปิดแอร์ให้
โอ้โห
อากาศเย็นครูก็เปิดพัดลมให้ อืม มีสวัสดิการคืนเงินของนักเรียนด้วย ช่วยกับอุปกรณ์ทางการเรียน
โอ้มีด้วยเหรอ อืม
บ้านเราอะมียัง หืมบ้านเรามียัง
ไม่มีแน่
ถามอะไรอีกไหม บ้านเรามียัง เป็นขี้ข้าเมืองไทยแบบนี้แหละ อยู่ดีกินดีลูกเรียนดี เวลาอยู่บ้านคนอื่นน่ะ รู้จักสำนึกบุญคุณด้วยค่ะ
อืม เนี่ย พัดมักข้อนี้แหละพี่น้อง
ชีวิตจะได้เจริญ
อืม เนี่ย คือพัดพัดก็เจริญแล้วตอนนี้น่ะ
เนาะอยู่เมืองไทยทำมาหากินอยู่เมืองไทยจนรวยแล้ว บางคนอะยังไม่สำนึกบุญคุณเขาเลย
อืม
เดี๋ยวก็เจ๊งหรอก คนอย่างฉันนะสำนึกบุญคุณแผ่นดินที่เขาให้ทำอาหารกินให้อยู่อาศัยชีวิตฉันถึงเจริญ ฉันไม่เคยเบียดเบียนใคร ฉันใช้ชีวิตแบบมีความสุข มีกิน มีงานทำ มีรถขับ แล้วคนที่ดูถูกฉันมีอะไรบ้างคะ มองนานะ มองนาด้วยนะคะ
ใจจัง
นี่แหละ
อืม
ขี้ข้าคนไทยมีอะไรบ้าง สวัสดิการครบ มีรถเป็นของตัวเอง ลูกเรียนโรงเรียนวันละกี่ชั่วโมงรู้ไหม นับไปค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงกว่า ไม่ได้เรียนวันละสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง ลูกเรียนโรงเรียนบางวันก็เปิดแอร์ถ้าร้อน ถ้าหนาวก็เปิดพัดลมมีข้าวกลางวันให้กิน นั่นแหละเมืองไทยค่ะ
ชัดเจนพอไหม
งั้นอย่าหัดดูถูกคนอื่นเขาไม่มองในตัวเองว่าตัวเองเป็นแบบไหน ถ้าว่างมากนะหัดทำงานเก็บเงินส่งลูกเรียนค่ะ อย่าให้ลูกโง่ เนาะ แล้วสอนลูกสอนหลานด้วยนะ อย่าหัดไปเนรคุณคนอื่นเขา เหมือนมาทำมาหากินในประเทศไทยเนี่ย อย่าเนรคุณเขานะ
ถูกต้อง
เห็นเขาใจดีหน่อยเอาใหญ่เลยนะคะ ฝากถึงเอพวกคอมเมนต์บ้านฉันน่ะ เวลาคอมเมนต์แล้วฉันตอบคอมเมนต์กรุณาตอบด้วยนะคะ ไม่ใช่ดีแต่ปากเนาะ นั่นแหละ รู้ รู้หรือยังคะว่าเป็นขี้ข้าคนไทยมีอะไรบ้าง หันกลับไปมองตัวเองนะ ว่าเป็นขี้ข้าบ้านตัวเองมีอะไรบ้าง
อ
ไม่ได้ดูถูกอันนี้
ืมจุก
เขาเริ่มก่อนนะ ถ้าเขาไม่เริ่มก่อนนี่ก็ไม่ออกมาพูดหรอก
อืม
เขาหาข้อดีก็เป็นขี้ข้าคนไทยมีอะไรบ้าง อธิบายบอกแล้วนะ ว่ามีอะไรบ้าง เข้าใจนะคะ แล้วก็ฝากพวกที่แบบเกลียดประเทศไทยแต่ยังใช้ภาษาไทยสื่อสารนะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคะ เกลียดประเทศเขาแต่เสือกใช้ภาษาเขา
อืม
อย่า อย่าสมองหมาปัญญาควายกันนักนะคะ
โอ้ยแรง
หรืออย่าให้ควายจูงก็แล้วแต่ค่ะ สำหรับฉันไม่ค่ะ
อืม
พอดีอยู่เมืองไทยแล้วฉลาดขึ้นเยอะ เนาะ งั้นก็อย่ามาด่าฉัน แต่อีพวกที่ว่า มึงอย่ากลับเขมรนะ อย่างงี้อย่างงู้น มึงอยู่เมืองไทยไปนะ จ้า ตอบตรงนี้เลยนะ กูไม่กลับ กูอยู่เมืองไทยกูสุขสบาย ลูกกูมีกินมีใช้ ลูกกูมีโรงเรียนดีๆ กูจะกลับไปทำไม หืม
อืมแม่นความลาวเนาะ
กูจะกลับไปทำไมคะ ในเมื่อ ในเมืองเมืองไทยเขาใจดีกับกู เพราะกูสำนึกบุญคุณเขา กูไม่เหมือนมึง ไม่ต้องห่วง กูไม่กลับ ไม่กลับหรอก กลับไปกูไม่รู้ทำอะไรกิน
อืม
ไม่มีงานทำ เนาะ กลับไปลูกกูกินอะไรกินเกลือเหรอ <laughs> มึงเอาสูตรไหนมาคิดว่ากูอยากกลับบ้านล่ะ กูไม่กลับ มึงเข้าใจไหม กูไม่กลับ ก่อนจะว่ากูหัดไปมองตัวเองก่อน รู้ยังว่าข้อ ข้อดีของการเป็นขี้ข้าคนไทยเป็นแบบไหน มีอะไรบ้าง กูอธิบายบอกมึงตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ โอเคนะคะ จุ๊บจุ๊บ
โอ้โห มีจุ๊บด้วย เป็นจังใดกันแน่พี่น้องหลังจากที่เบิ่งคลิปทัศนคติของสาวเขมรคนนี้จบไป โดยส่วนตัวของพัดเองจากประสบการณ์ที่เคยไปอาศัยทำงานอยู่ประเทศไทยยาวนานถึงแปดปีเนาะจนเฮ็ดให้มีกินมีใช้จนถึงทุกวันนี้ พัดเองก็มีความคิดเดียวกันกับสาวเขมรคนนี้แหละพี่น้อง ก็คือไปอยู่ประเทศเพิ่นก็ต้องฮู้สำนึกบุญคุณในแผ่นดินของเพิ่นนำเนาะบ่แม่นว่ากินบนเฮือนแล้วขี้ลาดบนหลังคาเนาะท่านผู้ชม โดยพัดเนาะถึงแม้ว่าสิกลับมาอาศัยอยู่ประเทศลาวอย่างถาวรแล้วในตอนนี้ แต่พัดก็บ่เคยลืมบุญคุณประเทศไทยเนาะยังมีความปรารถนาดีและคิดฮอดคิดถึงประเทศไทยอยู่ตลอด และในส่วนของการเฮ็ดคลิปของพัดก็เช่นเดียวกันเนาะพัดก็เคยถูกคนบ้านเดียวกันนี่ดูถูกนำว่าเฮ็ดคลิปอวยแต่ประเทศไทยจังซั่นจังซี่เลียแข้งเลียขานู่นนั่นนี่พัดก็บ่เคยสนใจเนาะเพราะเป้าหมายของพัดบ่แม่นคำเว้าของคนเหล่านั้น เป้าหมายของพัดก็คือเฮ็ดคลิปหยังก็ได้เนาะที่บ่ได้เฮ็ดให้ประเทศไทยเดือดร้อน และตามความรู้ความอ่านของเจ้าของที่รู้มา แล้วก็อยากเฮ็ดคลิปแชร์ออกไป ถึงแม้ว่าคนที่เบิ่งเนาะสิเป็นคนไทยหลายหรือคนลาวน้อยก็ตาม พัดก็ยังยืนยันเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยอยู่เนาะท่านผู้ชม และสำหรับในคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะถ้าเกิดว่าในคลิปมีคำเว้าคำจาหรือคำใดที่พัดได้เว้าผิดพลาดไป ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นำในมื้อหน้าพัดเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมถ้าติดตามด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก้าเนาะมีติพัดสิขอไว้ใช้ให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบคลิปจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อในมื้อหน้าพ้อกันใหม่สำหรับในมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ ก่อนสิไปก็ลืมบอกเนาะมี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่า จงบอกที่มาของสวนยางหน่อยว่าเป็นที่ของตัวเองหรือเป็นที่ของใคร สวนยางนี่ก็คือเป็นสวนยางบ้านของพัดเองเนาะพี่น้องก็คือมีคนงานขีดอยู่และเฮือนของพัดก็อยู่ใกล้ๆกับสวนยางเนาะท่านผู้ชม แต่ละมือพัดก็ได้เข้ามาถ่ายคลิปสวนยางนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มันสงบ ในบ้านก็คือมันติดริมถนน มันจะมีเสียงรถแล้วก็มีเสียงลูกค้าเข้ามาซื้อเครื่องตลอดเวลา และที่สำคัญพัดมีลูกน้อยเนาะซึ่งเป็นเด็กน้อยที่กำลังซนหลายเฮ็ดเวียกบ่สะดวกนั่นเองเนาะพัดจึงมาถ่ายอยู่สวนยางแห่งนี้ โอเคเนาะไปก่อน บ๊ายบาย